สวัสดีครับทุกคนนะครับเจอกันกับ Backpack Merantau เช้านี้นะครับก็พาเพื่อนๆมา เที่ยวดอยอ่างขางนะครับแล้วก็สำหรับเช้านี้ครับเราก็มา ชมวิวแล้วก็ชมทะเลหมอกที่ดอยอ่างขางนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดตรงที่ ทำการอุทยานนะครับ แต่ว่าเป็นจุดชมวิวดอยม่อนสนนะครับหรือว่าดอยอ่างขางนะครับ เราสามารถที่จะกางเต็นท์ ตั้งแคมป์ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นวิว ด้านหน้าของเราเลยนะครับถ้าใครมา เร็วหรือว่ามาช่วงคนไม่ค่อยมีก็สามารถที่จะ เลือกพื้นที่ที่มีวิวสวยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทะเลหมอกช่วงเช้านะเวลาประมาณ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้านะครับ อากาศก็จะหนาวมากเลยนะครับสำหรับดอยอ่างขางเนี่ยเพราะว่าเรามาช่วงฤดูหนาวนะครับ ดอยอ่างขางนะครับก็จะตั้งอยู่ในอำเภอ ฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะอยู่ห่างกับตัวเชียงใหม่150 กว่าโลนะครับประมาณนั้นนะครับผมว่าอาจจะเกินก็ได้นะครับ แล้วก็เส้นทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยก็จะโคตรชันมากเลยนะครับ ถ้า จาก ประสบการณ์ที่ผมมาเที่ยว แถวภาคเหนือนะครับว่าแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ปกติเนี่ยถ้าทางขึ้นที่โหดมากสำหรับผมนะผมก็แนะนำเป็นทางขึ้นดอยอ่างขางครับเป็นทางขึ้นทางอำเภอฝางนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาประมาณ สักครึ่งชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ทางก็จะชันมากแล้วก็โค้งหักศอกเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีป้ายตามทางเนี่ยเตือนไว้ เยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่จะขับมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ออโต้นะครับเขาจะห้ามเลยนะครับผมแต่ก็ ถ้าคนไหนที่แบบว่าสามารถขึ้นได้ที่มีประสบการณ์ก็สามารถขึ้นได้เลยนะครับส่วนตัวผมเองก็ขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ออโต้เนี่ยมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ดอยอ่างขางนะครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมานะฮะ ถ้ามาช่วงประมาณ หลังปีใหม่ประมาณสัก1สัปดาห์หรือว่า 4-5 วันนะครับถ้ามาช่วงนั้นนะครับเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ที่ว่าสามารถเห็นเป็นดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับนี่ครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เรามาช่วง หลังปีใหม่นะครับบรรยากาศซึ่งเป็น จะบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับผมถ้าใครมาช่วงนี้นะครับก็จะ ได้ หลากหลายบรรยากาศเลยนะครับ สำหรับคนที่มีแผนที่จะมาเที่ยวดอยอ่างขางนะครับผมก็แนะนำให้มาช่วงหลังปีใหม่นะครับประมาณสัก 4-5 วันนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยบานสะพรั่งทั้งดอยเลยนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังพวกเรานะครับอันนี้ก็เป็นทีมที่มาเที่ยวกับพวกเราทั้งหมดเลยนะครับผมวันนี้เราก็กำลังเดินชมบรรยากาศ ใต้ดอกไม้นะครับจะมีหลากหลายสีเลยนะครับผมถ่ายรูปสวยงามมากเลยนะครับนี่จะอยู่ตรง ไร่ชา 2,000 นะครับไร่ชา 2,000 ครับใครที่มาเที่ยวดอยอ่างขางนะครับเพื่อนๆเราจะมา เที่ยวได้หลากหลายเลยนะครับ1เราสามารถที่จะกางเต็นท์ชมวิวที่ลานม่อนสมดอยอ่างขางตื่นเช้าขึ้นมานะครับเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถยนต์นะครับมาตรงที่ ไร่ชา 2,000 นะครับ เหมือนกับในคลิปนี้ที่เรากำลังพูดอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นไร่ชา 2,000 นะครับข้างๆก็จะเป็นไร่ชานะครับเป็นไร่ชาสวยงามมากเลยนะครับวิวสวยมากเลย แล้วก็ถัดไปจากไร่ชา 2,000 นะครับเพื่อนๆเราก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกเราจะไปเจอ ไร่สตรอเบอรี่นะครับเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่อยู่ตั้งในหมู่บ้านนอแลนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่บนดอยอ่างขางครับเป็นบ้านเล็กๆนะครับผมติดชายแดนไทยพม่านะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ดอยอ่างขางมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุด สวนดอกไม้ของ อะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าจะมาก็สามารถไปค้นหาข้อมูลกันเองได้เลยนะครับอันนี้เราก็พามารีวิว แบบเร็วๆนะครับแล้วก็มาบอกรายละเอียดนะครับว่ามาดอยอ่างขางเนี่ยเราจะมาช่วงไหนเวลาไหนกันนะครับช่วงนี้ก็บรรยากาศหนาวนะครับผมแล้วก็ดอกไม้สวยแล้วก็สตรอเบอรี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ลูกใหม่ๆนะครับก็สามารถที่เราจะไปเที่ยวชม ในสวนแล้วก็เก็บกินได้นะครับถ้าบางเจ้าเขาใจดีนะครับแต่ส่วนมาก ลูกแรกๆนะครับเขาก็จะห่วงนิดหน่อยนะครับเราจะกินให้อร่อยก็ซื้อของเขาไปเลยนะจะได้อุดหนุนชาวบ้านไปด้วยนะครับผมโอเคพวกเราตอนนี้นะครับก็กำลังจะถ่ายรูปหมู่กันนะครับซึ่งเห็นบรรยากาศแล้วแบบนี้เราก็ต้องถ่ายรูปหมู่เก็บ ไว้เป็นสตอรี่นะครับไว้ให้ ลูกๆหลานๆของเราในอนาคตไว้ดูนะครับว่า เพื่อนๆของเรานะครับได้มาตรงนี้ ได้ถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆนะครับ สำหรับดอยอ่างขางนะครับผม การมาเที่ยวดอยอ่างขางนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับผมมันจะอยู่เส้นทาง เชียงดาว ชัยประการแล้วก็อะไรชัยประการอะไรไม่รู้แล้วก็อำเภอฝางแล้วก็ไปทางเชียงรายนะครับ มันจะอยู่ ไกลอยู่นะครับกับตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ไอเนี้ยนะครับเป็นทริปที่เรามาวันแรกเลยนะครับหลังจากที่เราลงจาก สถานีรถไฟนะครับแล้วก็ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมา ถึง ดอยอ่างขางประมาณบ่ายโมงไอ้บ่าย4 โมงเย็น5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เรามีเวลาที่จะกางเต็นท์เปิดเต็นท์อะไรเรียบร้อยก่อนค่ำนะครับแล้วก็จะนอนอยู่ที่ทำการอุทยานดอยม่อนสนครับ ค่าบริการคนละจะไม่ผิดก็ประมาณสัก50 บาท ประมาณนั้นนะครับผม โอเค นะผมมาเที่ยวดอยอ่างขางนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีที่เที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างเลยหลายที่นะครับสำหรับดอยอ่างขางที่เดียวนะครับแล้วก็วิวสวยบรรยากาศเย็นนะบรรยากาศหนาวนะครับโอเค สำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จบแล้วนะครับก็สามารถกดไลค์ติดตามให้กับเราได้เลยนะครับ อันนี้ ผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปบอกรายละเอียดอะไรยังไงก็สามารถติดตามช่องของเราได้เลยนะครับผม Backpack Merantau นะครับทางช่องทาง Facebook Page และช่องทาง YouTube และก็ ช่องทาง IG นะครับโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม